แล้วมันใช่หน้าที่แกไหม เขาหิวทำไมเขาไม่มาทำกินเองล่ะทำไมไม่รู้จักสงสารสามีบ้าง ทำงานก็ดึกแถมยังต้องตื่นแต่เช้ามาทำกับข้าวอีก
แม่ผัวฉันน่ะเหรอ แก ตอนนี้ฉันทำงานกลับบ้านมาเหนื่อยนะ แม่ผัวฉันทำแต่อาหารเหมือนอาหารเจฉันกิน มีแต่ผัก ไม่มีเนื้อเลย แล้วพอตอนที่ฉันกินเสร็จผัวฉันกลับมาบ้านอะนะ แกก็ทำแต่อาหารดีๆ โอ้โห เอาทั้งเนื้อ เอาทั้งปลามาให้ลูกแกกิน แล้วยังบอกอีกนะว่าลูกเขาว่าทำงานเหนื่อย จะต้องได้กินแต่ของดีๆ แล้วแกคิดว่าฉันทำงานมาไม่เหนื่อยหรือยังไงอะโอ้โห เป็นใครใครไม่เซ็งอะใช่ไหม นี่ยังไม่พอนะ ตอนนี้ฉันซื้อเสื้อให้แม่ผัว แพงแค่ไหนแกก็เอา และยิ้มทีเนี่ยนะ ปากจะฉีกจนถึงหูอยู่แล้ว แต่เวลาฉันซื้อเสื้อถูกๆให้ตัวฉันเองอะแกยังบอกว่าสิ้นเปลืองเลย แก นี่ฉันเตือนไว้ก่อนเลยนะ แกอย่าได้คิดไปอยู่บ้านเดียวกับแม่ผัวฉันนะ
มันขนาดนั้นเลยเหรอแก
แก นี่ฉันเห็นว่าแกเป็นเพื่อนนะ นี่ประสบการณ์จากฉันโดยตรงเลยอะ
ว่ากันว่า แม่ผัวเป็นด่านที่น่ากลัวมาก น้อยคนที่อยู่ร่วมกับแม่ผัวได้อย่างสันติ
แม่เข้าไปได้ไหม
ได้ค่ะแม่
เสื้อที่อยู่ในตะกร้า แม่เอาไปซักให้แล้วนะ แล้วนี่อยากกินอะไรไหม เดี๋ยวแม่จะไปตลาดหน่อย
อะไรก็ได้ค่ะแม่ ขอบคุณนะคะ
ไม่ต้องเกรงใจแม่หรอก อยากกินอะไรก็บอกล่ะ
ค่ะ
แม่ไปละ นัตตี้ แม่ทำผัดเผ็ดไก่มาให้ ลองชิมดูซิว่ามันอร่อยไหม
อืม แม่ทำอร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยก็กินเยอะๆนะลูก
ได้เลยค่ะแม่
มากินเลยกินเลย
อร่อยมากเลยพี่กอฟ
อร่อยกินเยอะนะ
กลับกันมาแล้วเหรอจ๊ะ
นี่พอแล้ววางไม่ต้องทำแล้ว มา ให้ก๊อฟทำแทนก๊อฟไปทำเร็ว
มาจ้ะ
มานั่งนี่ แม่ซื้อเสื้อมาฝากด้วยนะ แต่แม่แก่แล้ว ไม่รู้ว่าถูกใจหนูไหม หนูลองดูสิลูก
โหแม่ หนูเป็นสะใภ้อะยังไม่เคยซื้อให้แม่เลย ไม่อยากให้แม่มาสิ้นเปลืองแบบนี้เลยอะค่ะ
ก็หนูเป็นสะใภ้แม่ ถ้าแม่ไม่รักแล้วใครจะรักล่ะ
ขอบคุณนะคะแม่ เรารู้สึกโชคดีที่แม่ผัวเป็นแบบ feel เพื่อน เราและแม่เข้ากันได้ดีมาก จนวันนั้น เราได้มารู้ความจริง
ก๊อฟทำไมตื่นแต่เช้ามาเข้าครัวล่ะ
พอดีนัตตี้หิวอะแม่ ก็เลยมาทำอะไรให้นัตตี้ทานหน่อย
แล้วมันใช่หน้าที่แกไหม เขาหิวทำไมเขาไม่มาทำกินเองล่ะ ทำไมไม่รู้จักสงสารสามีบ้าง ทำงานก็ดึกแถมยังต้องตื่นแต่เช้ามาทำกับข้าวอีก
ไม่ใช่อย่างนั้นนะแม่ พอดีนัตตี้อ่ะเขาทำโอทีกันทั้งอาทิตย์เลย หักโหมงานหนักเนี่ยจนเป็นโรคกระเพาะแล้ว แล้วตอนนั้นเนี่ยที่ผมเคยตกงานน่ะนัตตี้เขาก็ดูแลผมนะแม่ ตอนเนี้ยผมก็เลยอยากดูแลเธอเป็นการตอบแทนนะแม่
อ๋อ มันเป็นแบบนี้เองเหรอ แม่ขอโทษด้วยนะ แม่ไม่ทันคิดให้รอบคอบก็ไปว่านัตตี้เขาแล้วอะ มา งั้นเดี๋ยวแม่ทำเอง ไปไปก็ไปพักเถอะ
โอ้ย
แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วแม่เรียก ไป
โอเคแม่ ขอบคุณนะครับ
จ้า
พอถึงตอนเนี้ยฉันถึงได้รู้ว่าที่ฉันเข้ากันได้ดีกับแม่นี้เป็นเพราะพี่กอล์ฟคอยเป็นคนเชื่อมให้ฉันกับแม่เข้ากันได้มาตลอด พี่กอล์ฟ ใครเข้าห้องน้ำแล้วไม่กดชักโครกอ่ะ
อ๋อ พี่เองอ่ะ พอดีพี่มัวแต่เล่นเกม ลืมเลย เดี๋ยวพี่จัดการให้นะ สัญญาว่าครั้งหน้าไม่มีแน่ เยี่ยมเลยอ่ะ
ขอบคุณจ้ะ
แม่ ครั้งหน้าเข้าห้องน้ำเนี่ย อย่าลืมกดด้วยนะ
อ๋อ แม่ลืม แต่เดี๋ยวคราวหน้าแม่จะไม่ลืมละ
โอเคแม่ ห้ามลืมเลยนะ
อืมอืม
แม่ วันนี้ทำเมนูอะไรอ่ะ
แม่ทำผัดซีอิ๊วหนูจะเอาอะไรเพิ่มไหมล่ะ
คือนัตตี้เขาชอบกินอาหารรสจัดอ่ะ แต่ว่าบ้านเราทำแต่อาหารอ่อนๆ งั้น แม่ทำเมนูรสจัดสักหนึ่งเมนูได้ไหม
ได้สิ งั้นเดี๋ยวแม่ทำไก่ผัดเผ็ดให้นะ
ขอบคุณครับ ไปร้องอะไรนะ
จ้า
เออนี่แม่ แม่รู้ไหมว่านัตตี้เนี่ยดีกับแม่มากเลยนะ พอเขารู้ว่าแม่จะมาเยี่ยมเนี่ยเขาเอาเงินโอทีทั้งเดือนเนี่ยมาให้ผมเลยนะ บอกว่าให้พาแม่เนี่ยไปช้อปปิ้งแล้วก็ซื้อเสื้อผ้าสวยๆด้วยนะ
อืมแม่มีเยอะแยะแล้วเท่าที่มีอยู่อะแม่ก็ใส่ไม่หมดแล้วล่ะ อืมแค่นัตตี้เขานึกถึงแม่อะแม่ก็ดีใจมากแล้วล่ะลูก <laughs> เอองั้นเดี๋ยวเราไปหาซื้อเสื้อผ้าสวยๆให้นัตตี้กัน
ได้สิแม่ เดี๋ยวผมพาไป
ได้ อ้าวกลับมาแล้วเหรอลูก
กลับมาแล้วค่ะแม่ วันนี้วันอะไรเหรอคะแม่ทำไมกับข้าวเต็มโต๊ะเลยอ่ะ
แหมทำเป็นไม่รู้ก๊อฟอะเขาบอกแม่หมดแล้วล่ะ
แม่สุขสันต์วันเกิด นี่นัตตี้เนี่ยเขาสั่งเค้กให้แม่ด้วยนะ
อืมขอบใจมากนะจ๊ะ
ค่ะ
ไปล้างมือกันก่อนเดี๋ยวแม่กลับไปเก็บของในครัวแป๊บนึง
ค่ะ
พี่เข้าใจนะว่าหนูทำงานหนักไม่มีเวลา นี่รับไปแล้วก็ไปจุดเทียนให้แม่นะ
ค่ะ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เย้
ขอให้แม่อายุยืนเป็นหมื่นปีเลยนะคะ ไม่มีใครเข้ากันได้ดีตั้งแต่ต้นหรอก
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะ
แต่ก็ยังดีที่ฉันมีสามี คอยทำให้ฉันและแม่เข้าใจซึ่งกันและกันมาตลอด
มาทานข้าวกันแม่